เดี๋ยว เอาคอนเทนต์ก่อน
เอาปะมัน
อู้ พี่น้อง อู้ย น่าอร่อยนะครับ คั่วไก่นะครับ พี่น้องเอฟซีเอ๋ย นี่ก็
แกงหวาย
แกงหวายนะครับ มาครับทุกท่านเนาะ มื้อเช้าด้วยกันนะครับ ในวันนี้นะครับ
เช้าอะไร มันจะสายแล้ว
ก็มื้อเช้าแบบยังไม่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับ ทุกท่านเนาะ มันไม่อบอุ่นครับพี่น้อง มันหนาว <laughs>
ข้าวเด้อ
ร้อนๆ
หนังแซ่บขนาด
แซ่บ พี่น้องเอ๋ย
หนังมันตื้อๆ เลย
นั่นแหละสี
มันเหลืออยู่เมื่อคืนนี้ไง กินไม่หมด
ดูพี่น้อง
คุณหมอ
ว่าที่คุณหมอ
กินสองตอน
กินชิ้นสองตอน
ประหยัด
เออ โทรหาป้าปุ้ยเลย
โทรทำไม
เอาโง่มาก เออ ซื้อทอดเนื้อสองตอนนี่ก็มันมีเบิดเลยละ 5,000
มาแล้วเขามันได้เวลาทอดทำไม
เนี่ย เพิ่มกระทะมันต้องล้าง
ได้ ชวนให้ซีหน่อย
เอฟซีเขากินข้าวค่ะ
ตื่นเช้ามาแล้วก็เอาสิ
ซื้อกับข้าวไปดิ
เข้าไปซื้อเอา
มื้อละสองตอน สองตอนเนาะ
เข้าไปซื้อเอาร้านหมูปิ้งมัน
มา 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 ขาดน้องไอเดียครับพี่น้องเอฟซีเอ๋ย
เด็ดจำศีลในผ้าห่มอยู่
แซ่บกว่าซื้อมาแล้วเนาะ มาซื้อมาแล้วเขาเฮ็ดอันไก่ใส่น้ำเลย เอาไปโคเอา
ไก่เหนียวครับพี่น้อง พวกนั้นน่ะกินเนาะ
พวกเป็นคนปลาทู เจอแมงดา
กิน อย่าแย่กันนะ ตำกล้องอีก
ยังเดินก่อนนะ นี่มันกินมะขาม
กี้วิ่งมีได้ไปกี้บอก
เดี๋ยวเรากวาดมาถึงนี้ไป
สงสัยไม่ได้กิน น้ำยาปลาพองนุ่มเนาะ เพิ่น โอ้ หัวมันเนาะ
นอนมัน มันน่าแซ่บหนังมาหลาย อันนั้นมากินได้ไหม
โอ้ เอาเพิ่มมาบนห้อง
เออว่ะ
เอาเพิ่มบ่ โอ้ มีตอด เดี๋ยวกูบ่ค่อยรู้นะ
เดี๋ยวกระทาหูแล้วมัน
ก็ไปตามกินอย่างนี้เนาะ
ตอนแหงหมัด เสื้อวอร์มสองสันนี่ แหงหมัด โอ้ แซ่บเนาะ อะไรก็สู้ข้าวไม่ได้ครับพี่น้องเอ๋ย ทานข้าวแล้วมัน โอ้ มันแซ่บครับ
ไม่กินกับกาแฟ อร่อย
ฮะ
มากินกาแฟนะ
เครื่องดื่ม
กันไม่เห็นกินเนี่ย แล้วมื้ออื่นก็อยู่เฉยๆ เหรอ กินมึงดู
วันนี้วันพ่อ
มื้ออื่นจะชดเชยบ่
พรุ่งนี้ก็ชดเชย
ไม่ได้ถามว่ามื้อนี้นะวันเกิด ถามว่ามื้ออื่นชดเชยบ่
ชดเชยวันพ่อ ก็เสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์น่ะ วันรัฐธรรมนูญ วันจันทร์ก็วันชดเชย
มันข้ามเลย
วันอังคารก็ไปโรงเรียนตามปกติ
มันเหรอ
วันก็วันพุธ มาต่อยก็กลับไปไหน
วันจันทร์ไง เพราะพ่อบอกว่าวันอังคารพ่อไม่ว่าง
ทำไมวันอังคารพ่อไม่ว่าง
เพราะวันอังคารมันตรงกับวันที่ 10
อ๋อเหรอ
มันตรงมีเรียนอยู่ว่าวันน่ะ พุธ
เอาวันที่ 10 วันที่เท่าไหร่ วันอะไร วันอังคารบ่ เอา นึกว่าวันอาทิตย์วันรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่เนาะ
เอาไป เออ มันโรงเรียน
โอ้ หลงวันนะ FC ทุกท่านเนาะ
ลืม
เฒ่า
เฒ่า ยิ้มอย่างหลายโพด
กันยังจนไม่ได้รู้จักว่าวันที่ 1 จนไม่ได้โอนเงินต่อยเลย แล้วมีตามเอาแล้วกันไม่ได้โอนเลยแล้ว ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นวันที่ 1 ที่ 2 นะ
อ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ พี่น้อง FC เอ๋ยนะ หลงวันหลงเวรนะฮะ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ